อันนี้ให้แต่คุณผู้ชมมีความสุขกัน 2 ประเทศ
คือยังไงเกมเหรอ
เป็นเกมเป็นซีรีส์เป็นสายวาย
ว้าย
ตื่นเต้นนะฮะสองประเทศที่ว่าคือไทยญี่ปุ่นเลยนะแถลงข่าวเปิดแถลงข่าวเลยนะพี่นะแถลงข่าวแล้วกัน
แถลงข่าวค่ะ ภาษาจะไปญี่ปุ่นแล้วนะ
แถลงข่าวเปิดตัวยิ่งใหญ่กับซีรีส์แห่งปีครับ ความร่วมมือระหว่างไทยญี่ปุ่น Dating Game เดทเกมนี้ต้องได้ใจนาย โดย Avex Pictures Japan ครับบริษัทบันเทิงชั้นนำระดับเอเชีย จับมือกับ Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนของเราผู้นำด้าน Entertainment ภูมิใจของเมืองไทยนำเสนอโปรเจกต์ซีรีส์ Boy Love รสชาติใหม่ เรื่องราวของ 2 วัฒนธรรม 2 ประเทศ 2 ความต่างที่เชื่อมโยงถึงกันด้วยความรักครับ ภายใต้ชื่องาน Dating Game Heart Opening Day นะ อยากให้ทุกคนเริ่มต้นเปิดใจเหมือนกับวันที่เริ่มออกเดทครับ
บอกเลยว่าเปิดตัวนักแสดงเยอะแยะมากมายนำโดยมาร์ชจุฑาวุฒิโคจิมุไคสโนแมนเนี่ยค่ะยูโด ฟลุก ฟอน วิกเตอร์ ไนท์โอกาตะ ป๊อปปี้ โอ้เยอะแยะมากมายหล่อๆมากความสามารถทั้งนั้นเลย โดยมีดร.วิชนีศรีสวัสดิ์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการตลาด บริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชน ขึ้นบนเวทีได้พูดถึงความร่วมมือในครั้งนี้แบบยิ่งใหญ่มากไฮไลท์นะ ในงานนี้เปิดตัว Official Trailer ให้แฟนๆได้ชมกันครั้งแรก คุณม้าจุฑาวุฒิดูจบหลั่งน้ำตา เพราะว่าเขาตั้งใจกับผลงานชิ้นนี้มากๆ เอ้าว่าอย่างไร เชิญค่ะ
เชิญครับ
ภูมิใจแทนแบบเพื่อนๆนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกๆคนครับพอมาเห็นภาพเห็น post production การทำสีการตัดต่อแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากดู แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันมากๆครับ
เราทุกคนก็แบบแสดงเรื่องนี้ด้วยความรักจริงๆทุกคนทำด้วยความรัก แล้วก็เนื้อเรื่องมันเต็มไปด้วยความรักแรงบันดาลใจความรู้สึกดีๆที่จะแบบ
อ๋อแรงบันดาลใจ
ผลักเราไปข้างหน้าครับเป็นกำลังใจให้ทุกตัวละครเป็นกำลังใจให้ความรักที่จะเกิดขึ้นในเรื่องครับ
อืม
แล้วก็มารับพลังดีๆ ความรักดีๆจาก Dating Game กันทุกคนนะครับ
ผมคิดว่าผู้ชายพูดภาษาญี่ปุ่นได้นะแล้วก็ออกแล้วก็พูดภาษาไทยเยอะผมก็ตกใจอยู่
ช่วงถ่ายทำคล่องกว่านี้นะครับ เพราะว่าเขาต้องพูดไทยทั้งวัน
ใช่
ตอนถ่ายคล่องมาก
อืม
ก็จริงๆ คือพลาดไม่ได้เลยนะครับ 14 กรกฎาคมนี้นะครับ
เออไป
3 ทุ่มครึ่งนะครับ ต้องรับชมพร้อมกันนะครับผมต้อง
เออ
EP แรกนะครับ
อืม
สนุกแน่นอน ทางช่อง Workpoint ครับผม
เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่หลายคนรอคอยเลยนะฮะ นี่คือ Dating Game เดทเกมนี้ต้องได้ใจนายซีรีส์นะ ก็ on air นะครับ ทุกวันจันทร์เวลา 3 ทุ่มครึ่งทางช่อง Workpoint 23 เริ่มตอนแรกจันทร์ที่ 14 กรกฎาคม 68 ก็คือเดือนหน้านะครับ ถือเป็นครั้งแรกของซีรีส์นะ ที่มีการออกอากาศทั้งไทยและญี่ปุ่น 2 ประเทศพร้อมกันในเวลาเดียว
หูยดีจังเลยอ่ะ ตอนแรกพี่คิดในใจเลยว่า น่าจะเป็นเกมอ๋อ เป็นเรื่องราวของเกมของความรักเกมมาใช้ชีวิต
ใช
งานนี้ต้องติดตามนะคะ
่ รอครับต้นเดือนหน้าอ้าวนับนิ้วรออีกไม่กี่สิบวัน
นะ ใช่แล้วค่ะ
จัดไปคุณผู้ชม
อืม